จำไว้นะทอง ถ้ากูไม่อยู่แล้ว อย่าทิ้งไอ้พลอย มันเป็นลูกของกู เสียงสั่นเครือของเพื่อนรักดังขึ้นในห้องพักคนไข้เก่าๆวันนั้น ตาทองวัย50 ปียังไม่ทันง่อมดี พยักหน้ารับคำอย่างหนักแน่น มือเหี่ยวย่นจับมือเล็กๆของหนูน้อยวัยขวบเศษที่หลับตาพริ้มอยู่บนอกของแม่ แล้วกล่าวสัญญากับใจตัวเองว่าจะดูแลจนวันตาย เวลาผันผ่านไป 20 ปี ตาจ๋า หนูมาแล้ว เสียงใสๆของหญิงสาววัย 20 ปี ดังขึ้นกลางบ่ายวันหนึ่ง ท่ามกลางสวนไผ่ที่ไหวเอนลู่ลม ตาทองในวัย 68 ปี หันมาเห็นเธอในชุดกระโปรงเรียบง่าย ดวงตาใสแจ๋ว รอยยิ้มหวานๆ เหมือนแม่เมื่อครั้งยังสาวอยู่ มาก็ดีแล้วพลอย น้ำเสียงห้าวลึก แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนจนหัวใจสาวสะท้าน ตาทองเดินมารับกระเป๋าใบใหญ่ในมือของเธอ เหมือนไม่ใช่เรื่องลำบาก ตั้งแต่วันนี้ไป หนูมาอยู่ที่นี่นะ อยู่กับตาตามที่พ่อของหนูฝากไว้ เขาบอกพลางยกมือหยาบก้านลูบเรือนผมของเธอเบาๆ เหมือนกำลังสัมผัสของสำคัญที่สุดในชีวิต หนูพลอยเงยหน้ามองเขา ตาทองในสายตาของเธอ ไม่ใช่แค่ผู้สูงวัยทั่วไป แต่คือทั้งบ้าน คือทั้งครอบครัวที่เธอเหลืออยู่เพียงคนเดียว หนูจะอยู่ค่ะตา หนูจะดูแลตาเหมือนที่ตาดูแลหนู เสียงหวานตอบกลับพร้อมกับรอยยิ้มจริงใจ ท่ามกลางสายลมร้อนอ่อนๆของฤดูแล้งใต้ร่มไผ่สูงชะลูด ตาทองก้มมองดวงตาใสของหนูพลอย ด้วยหัวใจที่สั่นไหวแผ่วๆ อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ไม่ใช่เพราะคำสัญญาเก่าอีกต่อไปแล้ว แต่เพราะหัวใจของเขากำลังถูกเด็กสาวที่เคยอุ้มไว้ในอ้อมแขน บีบเบาๆเข้าแล้วจริงๆ บ้านไม้หลังเก่าใต้ร่มไผ่กว้างพอสำหรับคนแก่คนเดียวมาตลอดหลายสิบปี แต่พอหนูพลอยย้ายเข้ามาอยู่ด้วย ความรู้สึกของตาทองกลับเปลี่ยนไปในทันที ห้องมันก็มีแค่ห้องเดียวนั่นแหละพลอย เสียงห้าวๆของตาทองดังขึ้นเบาๆ มือก็เกาศีรษะตัวเองแก้เก้อ หนูพลอยยิ้มหวาน ใบหน้าใสๆนั้นทำเอาตาทองเผลอมองนานกว่าปกติ รอยยิ้มของเธอช่างสดใสจนเหมือนเอาแสงดาวมาป้ายไว้ที่แก้มใสๆ ไม่เพียงเท่านั้น เด็กน้อยในอ้อมแขนในวันนั้นโตมาเป็นหญิงสาวเต็มตัว ช่วงไหล่กลมมน หน้าอกที่อวบอิ่ม สะท้อนแสงไฟจากตะเกียง จนตาทองต้องเบือนหน้าหนี ใจเฒ่าๆนั้นสั่นไหวอย่างที่ไม่อยากยอมรับมัน หนูปูที่นอนข้างเตียงก็ได้นะคะตา เสียงหวานๆเอ่ยขึ้นพร้อมกับกระพริบตาปิบๆ อย่างไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังทำให้ตาทองแทบลืมหายใจ มันไม่ดีหรอกลูก ตาจะกั้นมุ้งให้ ตานอนทางนี้ พลอยนอนทางนั้นนะ เขารีบเอ่ย พยายามตั้งสติไม่ให้หัวใจของตัวเองไหลไปตามรูปร่างโค้งมนตรงหน้า ตาทองหยิบไม้ไผ่สองสามท่อนที่เก็บเอาไว้ข้างฝา มาทำเสากั้นมุ้งง่ายๆให้กับเธอ หนูพลอยขยับช่วยเขา ปากก็เจื้อยแจ้วไม่มีหยุด เสียงหัวเราะสดใสกระทบหูจนคนแก่หัวใจอ่อนยวบ ตาจ๋า ตาใจดีจังเลยอะ แล้วรอยยิ้มหวานนั้นก็บานเต็มดวงหน้าอีกครั้งหนึ่ง ตาทองหลบตาแทบไม่ทัน เขาคิดเพียงว่าเด็กน้อยของเขาโตเกินกว่าที่ใจของเขาจะต้านไหวเสียแล้ว คืนนั้นลมร้อนพัดเอากลิ่นหอมอ่อนๆจากกายสาววัยเจริญพันธุ์เข้ามาในมุ้งของตาทอง จนตาทองหัวใจวาบหวิว นอนหลับตา แต่ร่างกายกลับตื่นตัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในรอบหลายสิบปี ตาทองได้แต่ถอนหายใจยาวๆ ก่อนจะหลับไปด้วยความรู้สึกหนักแน่นในใจว่า เขาต้องอดทน เพราะหนูพลอยเป็นทั้งสัญญา และอาจกลายเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเขา เช้าวันต่อมาเสียงนกกางเขนร้องเจื้อยแจ้วอยู่ที่กิ่งไผ่ ไอแดดอ่อนๆลอดผ่านช่องฝาไม้เก่า เข้ามากระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของชายชรา ตาทองลืมตาขึ้น กลิ่นข้าวหอมๆลอยมากับลมบางเบา พลอย เขาพึมพำเรียกเด็กน้อยในใจก่อนจะลุกเดินไปตามกลิ่น ในครัวไม้เล็กๆข้างบ้าน หนูพลอยยืนหันหลังให้ กำลังหุงข้าวต้มไฟอ่อนๆอย่างขมักเขม้น เสื้อยืดเนื้อนิ่มสีอ่อนที่เธอสวมใส่อยู่ มันหลวมโพกพากไปตามตัวสาวที่กำลังเติบโตเต็มที่ เนื้อผ้าบางเบาจนเห็นสัดส่วนโค้งเว้าได้ถนัดตา และที่ทำให้ตาทองแทบหยุดหายใจก็คือ ใต้เสื้อตัวนั้นไม่มีอะไรเลย หัวใจของตาเฒ่าเต้นโคมๆแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ มือไม้สั่นน้อยๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาเนิ่นนาน เขาเบือนหน้าหลบแทบไม่ทัน แต่สายตากลับห้ามไม่อยู่ หนูพลอยหันมายิ้มใสๆ ดวงตากลมโตฉายแววสดใส ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาว ตาจ๋า ตาตื่นแล้วเหรอจ๊ะ หนูทำข้าวต้มใส่ขิงเอาไว้ให้ตาด้วยนะ อร่อยแน่นอนเลย เธอพูดเสียงเจื้อยแจ้ว พร้อมหิ้วหม้อใบเล็กมาตั้งบนโต๊ะ ตาทองกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก พยายามไม่มองตรงหน้าอกอวบอิ่มที่สะท้อนจังหวะหายใจเบาๆภายใต้เสื้อยืดบางเบา แต่ยิ่งพยายามไม่มอง ใจก็ยิ่งสั่นไหวระรัวแทบขาดใจ พลอย เสียงห้าวๆหลุดจากปากอย่างห้ามไม่อยู่ พลอยยิ้มกว้าง ดวงตาใสแจ๋ว ตาทองหลับตาลงแน่นๆ สูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะพูดเสียงเครือๆ ต่อไปนี้นะ เวลาจะออกไปไหน ใส่เสื้อชั้นในด้วยนะลูก เขาพูดออกไปแทบไม่เป็นภาษา หนูพลอยหน้าแดงเรื่ออย่างรู้สึกผิด เธอพยักหน้ารับพืดๆอย่างรวดเร็ว ขอโทษค่ะตา หนูลืม หนูไม่รู้ว่ามันไม่ดีนะ เสียงหวานๆสั่นน้อยๆอย่างคนที่ไม่เจตนาเลยจริงๆ ตาทองมองเด็กสาวตรงหน้า แล้วได้แต่หันหลังกลับ เดินไปที่ชายระเบียง สายลมเช้าเย็นเยียบปะทะใบหน้า แต่หัวใจของชายชรากลับร้อนระอุ แทบแตกเป็นเสี่ยงๆ เขากำลังตกหลุมรักเด็กน้อย ที่ตัวเองให้สัญญาว่าจะดูแล ไม่ใช่ในฐานะผู้ปกครองอีกต่อไปแล้ว เย็นวันนั้นฝนตั้งเค้ามาตั้งแต่บ่าย ตาทองที่ออกไปตัดฟืนหลังสวน รีบเร่งกลับมา เพราะกลัวหนูพลอยจะลำบาก แต่ไม่ทันไร ฝนก็ซัดสายโหมกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงฟ้าร้องลั่นจนพื้นไม้ใต้เท้าสั่นสะเทือน ตาจ๋า เสียงหวานๆดังขึ้นจากในบ้าน เมื่อหนูพลอยวิ่งกระหืดกระหอบมาทางชายคา เรือนร่างเล็กๆเปียกปอนจนเสื้อบางแนบชิดไปกับผิวเนื้อสาวที่เจริญเต็มวัย ตาทองถึงกับยืนนิ่งงัน ภาพตรงหน้าทำเอาหัวใจของเฒ่าสั่นระลิก เร็วลูก เข้ามาในบ้านเร็ว เขาร้องเรียก พลางยื่นมือมาคว้าแขนเรียวเล็กอย่างรวดเร็ว หนูพลอยตัวสั่นระลิก น้ำฝนเกาะพาวไปทั่วร่าง ตาทองดึงเธอเข้ามาแนบอก โดยไม่คิดว่าไออุ่นจากอกกว้าง รับร่างน้อยๆนั้นไว้แน่นแล้ว หนาวไหมลูก เสียงห้าวกระซิบถาม มือใหญ่ๆลูบหลังของเธอเบาๆ เพื่อไล่ความหนาวสั่นพลอยเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมโตเปียกชื้น ทั้งน้ำฝนและน้ำตา เธอสั่นน้อยๆ ก่อนจะซุกหน้าเข้าที่อกของตาทองอย่างไว้ใจตา กลัวค่ะ เสียงฟ้าร้องมาน่ากลัวจังเลยอะค่ะ เสียงหวานๆสั่นเครือ ตาทองกอดร่างนุ่มนิ่มเอาไว้แน่นขึ้นอีกนิด มือหยาบก้านลูบผมของเธออย่างปลอบประโลม ทั้งที่หัวใจของเขาเองกำลังเต้นแรงจนแทบทะลุอก พลอยเบียดตัวเข้ามาแนบกับตัวของเขาอย่างไม่รู้ตัว ไออุ่นจากเรือนกายสาวที่แนบชิดบวกกับกลิ่นหอม ไออุ่นจากเรือนกายสาวที่แนบชิดบวกกับกลิ่นหอมหวานตามธรรมชาติของวัยสาว ทำให้ร่างเฒ่าแข็งเกร็งแทบสิ้นสติ มือหนึ่งลูบไหล่เปียกชื้น อีกมือหนึ่งเผลอลูบแผ่นหลังเนียนนุ่มผ่านเสื้อบางๆอย่างแผ่วเบา มือหยาบลูบไล้ไปตามแนวกระดูกสันหลังเล็กๆ รู้สึกถึงความอ่อนหวานทุกอณูของเนื้อสาว ไม่ต้องกลัวนะลูก เสียงของตาทองแหบพร่าอย่างกดเอาไว้ไม่อยู่ หนูพลอยเงยหน้ามองเขา ดวงตากลมโตกระพริบช้าๆ ราวกับรับรู้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ริมฝีปากน้อยๆ เม้มเข้าหากัน ก่อนจะหลุดเสียงเบาๆว่า ตาจ๋า อยู่กับหนูนะ อย่าไปไหนนะตา ประโยคสั้นๆ แต่จุดไฟในอกคนเฒ่าให้ลุกโชนได้ ตาทองก้มลง แตะหน้าผากหนูน้อย แนบเบาๆด้วยความรักอันร้อนรุ่ม ร่างสองร่างแนบชิดกันอยู่ใต้เสียงฝนกระหน่ำ หายใจอิงกันอย่างเงียบงัน แต่หัวใจสองดวงกลับส่งเสียงกึกก้อง แข่งกับเสียงฟ้าร้องไม่หยุด หลังจากคืนฝนกระหน่ำคืนนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างตาทองกับหนูพลอย เหมือนมีกระแสไฟฟ้าบางอย่าง ที่มองไม่เห็นล่องลอยอยู่เต็มอากาศ ตาทองสังเกตได้ว่าหนูน้อยของเขายิ้มหวานขึ้น สายตาซุกซนขึ้น และเวลานั่งใกล้ๆ ก็มักจะเอียงตัว เบียดเข้ามาโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ เย็นวันหนึ่ง หลังจากทำสวนเสร็จ หนูพลอยเดินมาหาตาทอง ที่กำลังผูกมัดฟืนอยู่ใต้ถุนบ้าน ตาจ๋า เสียงหวานๆดังขึ้นข้างหู ก่อนที่ร่างนุ่มนิ่มจะเบียดชิดเข้ามาหา ตาทองชะงักมือ หันไปก็พบว่าพลอยนั่งยองๆอยู่ข้างตัว ดวงตากลมโตใสแจ๋ว และเสื้อเชิ้ตตัวโค้งที่เธอใส่อยู่ ก็ไม่ได้ติดกระดุมจนมิด ชายเสื้อหลุดลุ่ย เผยผิวนวลเนียนขาว ตรงเนินอกน้อยๆ อย่างไม่รู้ตัว เลือดในกายของตาทองพุ่งพล่านขึ้นมาทันที เขากลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ ฝืนใจพูดเสียงเข้ม พลอย มานั่งแบบนี้มันไม่ดีนะลูก ไปนั่งดีๆนู่นไป แต่หนูพลอยกลับยิ้มหวาน ขยับมาใกล้กว่าเดิม มือเล็กๆ ยกขึ้นแตะแขนของเขาเบาๆ ทำไมล่ะคะตา หนูแค่อยากอยู่ใกล้ๆกับตาเองค่ะ เสียงหวานเจื้อยแจ้ว แต่สายตาที่ช้อนมองเขานั้น มีแวววาวระยิบระยับอย่างน่ากลัว พลอย ตาทองคางต่ำอย่างอ่อนแรง ตาไม่ชอบหนูเหรอคะ หนูพลอยทำตาเศร้า เอียงหน้าซบไหล่ของเขาอย่างแนบแน่น ความนุ่มนิ่มจากร่างสาว แนบชิดแผงอกที่ร้อนเผาของคนเฒ่าโดยตรง ตาทองกัดฟันกอด พยายามกั้นหายใจ มือสองข้างกำแน่นจนเส้นเลือดปูด ตาไม่อยากทำผิดกับหนู เขาพูดเสียงสั่นเครือ แต่หนูพลอยกลับขยับซุกตัวขึ้นมาอีกนิด ปลายจมูกเล็กๆ คอเคลียอยู่แถวซอกคอหยาบกร้านของเขา ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูโตแล้ว แล้วหนูก็รักตาจ๋านะจ๊ะ เสียงนั้นหวาน เจือกลิ่นน้ำตาล อ้อนวอนจนคนฟังแทบละลาย มือเล็กๆ เอื้อมมากอดเอวของเขาแน่น ใบหน้าใสซุกไซ้ซอกคอของเขาเบาๆ อย่างไม่รู้ร้อน รู้หนาว กลิ่นหวานตามธรรมชาติของวัยสาวลอยคุ้งราวกับว่าเป็นยาสะกดใจ ตาทองหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขารวบร่างน้อยมากอดแน่น ก่อนจะก้มลงประทับริมฝีปากแห้งผากกับแก้มนวลของหนูพลอยอย่างเผลอตัว หนูพลอยไม่ได้ขัดขืนเลย กลับเงยหน้าขึ้น ส่งยิ้มหวานให้เขาอย่างเต็มใจ และเพียงชั่ววูบเดียว ความอดทนที่เก็บงำมาเกือบทั้งชีวิตของตาทอง ก็แตกสลายลง ในอ้อมแขนอุ่นนุ่มของหนูพลอย เสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่าดังสอดคล้องกับเสียงหายใจถี่กระชั้น ค่ำคืนนี้ดาวเต็มฟ้าเป็นพยานรัก แสงแดดยามเช้าสอดส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆของเรือนท้ายสวน กลิ่นไอดินหลังฝนตกเมื่อคืนอบอวลอยู่รอบตัว ตาทองลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ สัมผัสได้ถึงน้ำหนักนุ่มนิ่มที่แนบกายเขาอยู่ หนูพลอยนอนซบอยู่ที่อกของเขา ใบหน้าหวานใสซุกอยู่ใต้คางอย่างวางใจ รอยยิ้มอ่อนๆยังประดับอยู่บนมุมปากน้อยๆของเธอ ตาทองยกมือขึ้นลูบเรือนผมนุ่มสลวยเบาๆ หัวใจที่เคยหยาบกร้านจากวันเวลายาวนาน เหมือนถูกหลอมละลายด้วยความอ่อนหวานของเด็กสาวในอ้อมกอดของเขา เมื่อคืน คืนที่เขาไม่อาจฝืนความรู้สึกลึกสุดในใจได้อีกต่อไป หนูพลอยมอบทุกอย่างให้เขา ทั้งหัวใจ ทั้งร่างกาย ทั้งรอยยิ้มที่ใสสะอาด ตาจ๋า เสียงงึมงำเบาๆดังขึ้นจากอก หนูพลอยขยับตัวเล็กน้อย เธอค่อยๆลืมตาขึ้น มองเขาด้วยสายตาเปล่งประกาย ดวงตากลมโตนั้นเต็มไปด้วยความรักและการยอมรับอย่างหมดหัวใจ เช้าแล้วนะคะ เสียงหวานกระซิบเบาๆ ตาทองยิ้มกว้างกว่าที่เคย มือใหญ่ลูบแก้มนวลอย่างทะนุถนอม อืม เช้าแล้วลูก เขาก้มลงหอมกลุ่มผมนุ่มๆอย่างห้ามใจไม่ได้ หนูพลอยขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อย สวมกอดเขาแน่นกว่าเดิม ลำตัวแนบสนิทกับอกแกร่งอย่างไม่อาย ตาจ๋า เสียงหวานเรียกเบาๆ แล้วเธอก็ขยับปลายจมูก แตะลูบไล้ไปตามแนวคางหยาบๆของเขา หนูดีใจจังนะจ๊ะตา เสียงกระซิบแผ่วเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน แต่ตาทองได้ยินชัดเจนในใจ เขาตอบกลับด้วยการกอดเธอแน่นขึ้น ไออุ่นของกันและกันโอบล้อมทั้งสองเอาไว้แน่นหนา ราวกับโลกใบนี้มีเพียงพวกเขาเท่านั้น หนูพลอยซุกตัวขึ้นมากดจูบแผ่วเบาตรงมุมปากของเขาอย่างน่าเอ็นดู ตาทองหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนจะพลิกตัวขึ้นมากอดเธอเต็มสองแขน ทาบทับริมฝีปากหยาบกร้านลงกับหน้าผากน้อยๆอย่างอ่อนโยน ตารักหนูนะ ตารักหนูนะ รักหมดหัวใจเลย เขาเอ่ยด้วยเสียงที่ต่ำผ้าแต่ก็มั่นคง หนูพลอยยิ้มหวานจนดวงหน้าเรืองรอง เธอซุกหน้าแนบอกของเขาอีกครั้งหนึ่ง พึมพำตอบเบาๆ หนูก็รักตาจ๋าคนเดียวตลอดไปเลยค่ะ ใต้แสงแดดอ่อนจางๆยามเช้า สองหัวใจที่เคยเหงาหงอย ตอนนี้ผูกพันแน่นหนา ด้วยสายใยรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย แดดยามสายส่องลงมาแรงขึ้นนิดหน่อย หนูพลอยเดินยิ้มร่าออกมาจากห้องแต่งตัวหลังบ้าน ด้วยเสื้อเชิ้ตแขนกุดพลิ้วๆ กับกางเกงยีนสั้นจูที่ขับผิว ขาวนวลเนียนให้ยิ่งน่ามอง ขาเรียวยาวแบบวัยสาวเพิ่งเจริญเต็มที่ เตะตาเข้าเต็มๆ ตาทองที่นั่งเหลาไม้กวาดอยู่ใต้ถุนบ้าน เงยหน้าขึ้นพอดี แล้วก็แทบหลุดมืออะแฮม ตาทองกระแอมกระไอเบาๆ ดวงตาคมของเขา มองขาเนียนๆของหนูพลอยอย่างห้ามใจไม่ได้ หนูพลอยเห็นสายตาของเขา ก็ยิ้มหวานหมุนตัวช้าๆ อวดความสดใสเหมือนดอกไม้บาน สวยไหมคะตา เสียงออดอ้อนดังขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มหวานฉ่ำ ตาทองหลบตาทันที หน้าเริ่มแดงเรื่อ ทั้งที่ผิวก้านแดด เขาก้มหน้าก้มตาเหลาไม้กวาดต่อแบบเก้ๆกังๆ สวยสิ เขาพึมพำเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน หนูพลอยหัวเราะคิกคัก ก้าวเท้าเปล่าๆเข้ามาใกล้ๆ จนตาทองได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ประจำตัวของเธออีกแล้ว หนูจะไปช่วยตาเก็บกล้วยที่หน้าบ้านนะคะ มีคนมาซื้อด้วย ตาจะได้พักบ้าง พลอยว่าพลางผูกผมหางม้าสูงๆ เปิดลำคอระหงอวดผิวนวลเนียน ตาทองหน้าตึงนิดๆทันที นึกถึงพวกหนุ่มๆที่อาจจะผ่านมาเห็นขาเรียว ยาวๆ ขาวจั๊วะของหนูพลอย แล้วใจสั่นได้ ตาก็หงุดหงิดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว ใส่กางเกงขายาวกว่านี้ได้ไหม เขาพูดเสียงเบาแต่ก็จริงจัง หนูพลอยหันมาทำตาโต แล้วก็ยิ้มกว้างกว่าเดิม ตาจ๋า นี่ตาห่วงหนูเหรอคะ เสียงใสๆออดอ้อน จนตาทองใจเต้นตุบๆ ไม่ได้หวง ตาทองตอบทันที แต่สายตาที่หลบวูบ และมือที่กำด้ามไม้แน่น จนเห็นเส้นเลือดปูดขึ้นมา มันฟ้องหมดแล้ว หนูพลอยยิ้มกว้าง ย่อตัวลงนั่งยองๆข้างๆเขา เอียงคอส่ายอย่างน่ารัก ไม่หวงจริงๆเหรอคะตา เธอลากเสียงหวานๆ แล้วขยับเข้าไปใกล้ กอดแขนของเขาเบาๆ ตาทองแข็งทื่อไปทั้งตัว ความนุ่มนิ่มจากอกสาว เบียดกับแขนล่ำๆของเขาเต็มๆ ตาหวงหนูค่ะ หนูรู้นะ เสียงกระซิบที่ข้างหู พร้อมกับรอยยิ้มสดใสซื่อๆ ทำเอาตาทองใจละลาย เขาถอนหายใจยาวๆ มือใหญ่ยกขึ้นลูบหัวน้อยๆของเธอเบาๆ ไปเปลี่ยนเถอะลูกไป ตาไม่อยากให้ใครมองน่ะ น้ำเสียงอ่อนลง แต่ก็ยังแฝงความจริงจังเต็มที่ หนูพลอยหัวเราะคิกคัก ก่อนจะกอดแขนของเขาไว้แน่นขึ้น แล้วซบหน้าลงกับหัวไหล่ของเขา ได้ค่ะตาจ๋า หนูจะใส่ยาวๆ เฉพาะให้ตาดูคนเดียวเลย เสียงออดอ้อนหวานเจี๊ยบทำเอาตาทอง หัวใจเต้นโครมๆ หนูพลอยลุกขึ้นหมุนตัวเบาๆ ก่อนวิ่งเข้าไปในบ้าน พร้อมเสียงหัวเราะใสๆ ยิ่งทำให้ตาทองนั่งเหลาไม้กวาดต่อด้วยหัวใจที่ฟูฟ่องจนแทบลอยได้ หลังจากเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาวตามคำขอของตาทองแล้ว หนูพลอยก็วิ่งป๋อออกมาหาตาเฒ่าอีกครั้งหนึ่ง พร้อมผูกผ้ากันเปื้อนสีฟ้าพาสเทลสดใส ตาจ๋า หนูอยากหัดทำกล้วยกวนด้วยนะคะ เสียงใสๆดังขึ้นข้างหู พร้อมกับรอยยิ้มหวานที่ทำให้หัวใจของตาทองอ่อนยวบยาบ ตาทองหัวเราะเบาๆ ยกมือใหญ่ลูบหัวน้อยๆของเธอ มากวนกับตาสิ หนูจะได้รู้ว่าทำยังไงบ้าง เขาตักเนื้อกล้วยสุกหอมๆใส่กระทะทองเหลือง เตรียมไม้พายไม้ไผ่ยาวๆไว้ให้ แต่หนูพลอยยังจับท่าทางไม่ถูก พยายามคนกล้วยในกระทะ แต่ก็เก้เก้กังกัง เก้งก้างไม่เป็นท่า ตาทองเลยขยับมายืนซ้อนหลัง มือใหญ่โอบมือเล็กของเธอเอาไว้แน่นจากด้านหลัง แบบนี้สิลูก เสียงนุ่มทุ้มกระซิบเบาๆข้างหู ความอบอุ่นจากร่างสูงใหญ่แนบแน่นอยู่เบื้องหลัง หัวใจของหนูพลอยเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา มือหยาบกร้านที่ผ่านงานหนักมาทั้งชีวิตกำลังประคองมือของเธอไว้อย่างทะนุถนอมที่สุด กลิ่นกายอุ่นๆของตาทองห้อมล้อมเธอจนโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน หนูพลอยเม้มปากแน่น พยายามไม่เขิน ค่อยๆคน อย่ารีบร้อนนะ ตาทองสอนอย่างใจเย็น ลมหายใจอุ่นๆรินรดอยู่ที่ซอกคอของเธอ หนูพลอยพยักหน้าช้าๆ แต่ในใจแทบจะกรีดร้องออกมาแล้ว ท่าทางใกล้ชิดแนบแน่น มือใหญ่ที่โอบแน่นอกของเธอ แบบนี้ทำเอาหนูพลอยตัวอ่อนยวบอยู่ในอ้อมแขนของตาทองไปหมด กล้วยในกระทะส่งกลิ่นหอมหวานไปทั่ว แต่ไม่หวานเท่าความรู้สึกในใจของสองคนที่แนบชิดกันอยู่ตอนนี้ เก่งแล้วลูก เสียงกระซิบชมอย่างอ่อนโยนทำให้หนูพลอยยิ้มกว้างขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เธอเอนตัวพิงตาทองมากขึ้นนิดหนึ่ง จนไหล่บางแนบกับอกกว้างของเขาเต็มๆ เพราะมีตาจ๋าสอนนะคะ เสียงหวานตอบเบาๆ ตาทองนิ่งไปนิดหนึ่ง มองเสี้ยวหน้าสวยหวานที่แดงระเรื่อขึ้นมาเพราะความเขินอาย มือใหญ่ลากจากมือของเธอเบาๆ เลื่อนไปประคองแก้มนวลที่แดงจัดด้วยปลายนิ้วหยาบๆอย่างแผ่วเบา หนูพลอยของตา เขาพึมพำเสียงพร่า หนูพลอยยิ้มหวาน ดวงตากลมโตเปล่งประกายความรักเต็มที่ เธอเอียงหน้าเล็กน้อย แนบริมฝีปากนุ่มนิ่มลงที่หลังมือหยาบกร้านของตาทองแผ่วเบา จูบที่ไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากจะบอกว่าเธอรักเขาเหลือเกิน ตาทองยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ตรงนั้น หัวใจที่เคยก้านแดดมาเกือบทั้งชีวิต บัดนี้ละลายจนหมดสิ้นด้วยรอยจูบแผ่วเบานั้น กลางแดดยามสายในกระท่อมไม้เก่าๆ กลางสวนกล้วย มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงเต้นสอดประสานกันอย่างเงียบงัน